ถ้าใครมีลูกที่ดูดดีอยู่แล้ว เอาเครื่องปั๊มนมเกรดปากลูกที่ pre-order มา เก้า เดือนมาดูดได้เลยนะคะเนาะแล้วก็ทุกคนที่ให้นมลูกไม่จำเป็นต้องปั๊มนมนะ ทุกคนรู้ใช่ไหม ลูกดูด เครื่องปั๊มนมเกรดปากลูก คุณแม่ลูกสามบอกคุณค่ะ เครื่องปั๊มนมเกรดปากลูก ดูดนมแม่ทะลุทะลวงทะลุมิติ ดูดนมแม่ได้ดีและมีประสิทธิภาพ ดูดนมแม่ได้จึ้งได้ปังได้แบบที่สุดได้ the best ได้ the ปังได้ the แบบอื้อหือกรูคืออยากจะบอกเลยว่าเครื่องปั๊มนมเกรดปากลูก อยากให้ทุกคนนะคะได้ใช้เครื่องนี้ เพราะราคาดีน่าฟังนะคะเนาะ pre-order เก้า เดือนนะคะ แล้วก็คลอดออกมาปุ๊บเครื่องปั๊มนมเกรดปากลูกมีหนึ่งเดียวคือปากลูกแม่หาซื้อเกรดแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วบนท้องตลาดนี้ราคาดีแบบนี้นะคะเนาะแล้วก็สามารถปรับการดูดได้ดีที่สุดเหมาะสมกับเต้าแม่ที่สุดคือปากลูก ดังนั้นคือถ้าสมมติว่าลูกของเราค่ะกินนมของเราไปแล้ว เมื่อสักครู่คุณแม่เห็นแล้วเนาะแม่โบพยายามอธิบายว่าเครื่องปั๊มนมเกรดปากลูก แรงดูดโคตรจะดีโคตรจะเจิ้งใครอยากได้เครื่องปั๊มนมเกรดปากลูกต้องออเดอร์นานหน่อย เก้า เดือนนะคะเนาะและไม่ต้องวัดขนาดไซส์ไม่ต้องปรับแรงดูดใดๆ เกรดปากลูกนั่นแหละจะปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้ลงตัวที่สุดนะคะ เครื่องปั๊มนมเกรดปากลูกที่ทุกบ้านต้องมีโอเคไหมคะเครื่องปั๊มนมถ้าลูกสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีข้อแม้อะไรใดๆเอาเครื่องปั๊มนมเกรดปากลูกมาดูดนมแม่ พอจะดูดนมแม่ได้ทะลักทะลวงเยอะมาก ยกตัวอย่างเช่นคุณแม่บางคนค่ะมีนมในเต้าอันนี้ตัวอย่างนะยกตัวอย่างเช่นเราอะค่ะมีนมในเต้าสี่ออน ลูกดูดดูดไปแล้วสามหรือว่าอาจจะดูดไปสองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมาปั๊มอาจจะได้แค่หนึ่งออน เพราะ เจ้าของเขาดูดไปแล้วค่ะ แต่ให้คุณแม่คิดว่าโอ้โหขนาดเจ้าของเขาดูดไปแล้วอะยังได้กำไรมาตั้งขนาดนี้ โอ้ คุณพระคุณเจ้านะคะเนาะไปจองแห่กองยาวมาเลยตะลึงตึงฉึงตะลึงตึงฉึงมาเลยนะคะเนาะดังนั้นคือ <laughs> จะบอกว่าถ้าใครมีลูกที่ดูดดีอยู่แล้ว เอาเครื่องปั๊มนมเกรดปากลูกที่ pre-order มา เก้า เดือนมาดูดได้เลยนะคะเนาะแล้วก็ส่วนเครื่องปั๊มนมที่เราใช้งาน อย่างที่บอกเครื่องปั๊มนมเลียนแบบ เครื่องปั๊มนมเลียนแบบการดูดปากลูกนะคะถ้าลูกเราสมบูรณ์แข็งแรงดีสุขภาพดี ก็อยากจะให้คุณแม่ค่ะใช้เครื่องปั๊มนมเกรดปากลูกเป็นหลัก ส่วน คุณแม่แม่จะบอกว่าทุกคนที่ให้นมลูกไม่จำเป็นต้องปั๊มนมนะ ทุกคนรู้ใช่ไหม เครื่องปั๊มนมไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อสำหรับผู้หญิงทุกคน เครื่องปั๊มนมค่ะถูกสร้างมาสำหรับคุณแม่ที่คลอดลูกมา ถูกแยกแม่แยกลูก ไม่สามารถเอาลูกมาดูดเต้านมของตัวเองได้อะคนนี้เขาไม่สามารถมีคนสำคัญมาดูดเต้าได้ เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาเครื่องปั๊มนมมาปั๊มเพื่อกระตุ้นทำให้น้ำนมของเขาไหลออกมานะคะหรือเครื่องปั๊มนมค่ะจะเหมาะสำหรับคนที่ไปทำงาน เพราะเราไปทำงานไม่สามารถเอาลูกมาดูดนมเราได้ เราก็จะต้องใช้เครื่องปั๊มนมขณะที่เราหาทำงานแบบนี้เป็นต้น ดังนั้นทุกคนรู้นะ ทุกคนรู้แล้วนะ เครื่องปั๊มนม ผู้หญิงที่ให้นมลูกไม่จำเป็นต้องปั๊มนมทุกคน ใครที่มีเครื่องปั๊มนมเกรดปากลูก ลูกดูดดี อันนั้นแรงดูดกระซวกทะลุมิติที่สุดแล้ว โอเคไหมคะ อ่ะ